สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นางจำเลยที่สองพูดถึงว่าได้รับเชิญไปออกรายการของช่องแปดซึ่งเห็นเขาพูดถึงว่าเออเป็นคุณพุทธซึ่งย้ายช่องมานะคะเดี๋ยวไปฟังกันดูค่ะว่าทุกคนมีความวิตกกังวลเรื่องอะไร
ไม่น่าไปเลยทุกช่องเห็นเขาโทรมานะเขาบอกว่าน่าจะคุยสัพเพเหระแต่ก็คงจะมีแบบซอกแซกเข้ามา ตอนแรก เอ่อป้าก็ไม่ได้บอกไปแต่ว่าพอลุงไปป้าก็เลย ก็คงต้องได้ไปด้วย อืมก็ไปดู ขากลับรถติดมากแน่ๆป้าน่าจะน่าจะเหมือนเข้าข่ายอย่างนั้นนะเพราะว่า เอ่อสงกรานต์ใช่ไหม ป้าคะก่อนออกเดทอย่าลืมรีวิวนะคะจ้า ป้าไม่ไปไม่ได้หรือคุณสันนะ อือฮึ คุณจำนงนะคะ ไปแล้วติดคุณสันนะ ถ่ายรูปเด็กๆให้ดูด้วยอาญาสตอรี่สวัสดีค่ะ คนระยองรักจริง อ่าอันนี้ก็ถูกนะคนระยองรักจริงบอกว่าไปเลยแล้วไม่มีอะไรต้องปิดบัง ก็ใช่ค่ะแล้วก็ นานๆออก ก็คือออกทีวีใช่ไหมเราอาจจะโปรโมทองค์ปู่ปาริจิตก็ได้ถ้ามีโอกาส นะถ้ามีโอกาสก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ถือว่าเราออกไปแบบว่า เขาอาจจะคุยสัพเพเหระนะส่วนมากถ้าออกรายการเนี่ย เขาก็จะคุยสัพเพเหระก่อนนะแล้วเขาก็จะวกมาเรื่องที่มันเป็นประเด็น ก็จะประมาณนี้ถ้าป้าเดานะ อ่าใช่ไหมมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ ก็คือไปออกรายการก็คุยสัพเพเหระสนุกสนานกันไปแล้วก็อาจจะคุยวกมาอ่าเรื่องเป็นประเด็นหลักๆก็คงจะเป็นประเด็นนั่นแหละที่เขาอยากจะคุยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง ที่จะต้องหวั่นๆอ่ะก็ไปก็ไป แล้วป้าก็ไปด้วย ก็คงจะไม่มีอะไรมากกว่านั้น เราก็ พอเดาพอเดาๆออก ถ้าเขาเอ่อ ถ้าเขาให้ลุงไปออกรายการก็คงจะประมาณว่า ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนมากนักข่าวก็จะประเมินเหมือนเหมือนกับว่าถ้ามีประเด็นอะไรเขาก็จะออกหมดนั่นแหละเขาก็เขาก็หาข่าวจากประเด็นพวกนี้แหละ ไม่เป็นไร อือฮึ อ๋อถ้าเรื่องทนายก็ไม่ยากถ้าไปกรุงเทพก็จะมีอ่าทนายลุงปานก็ได้นะทนายทนาย ทนายสงกรานต์ทนายถ้าว่างๆแล้วก็โทรให้ท่านไปด้วยก็ได้ไม่ยากนะคะอยู่กรุงเทพทนายธรรม bulan banraasie ก็อยู่กรุงเทพนะคะ คนไม่ต้องห่วง ไม่มีเสียงครับ
ค่ะนางสมพรหลาโพจำเลยที่สอง พูดถึงเรื่องที่ว่ามี ช่องแปดนี่นะคะก็คงตามที่เขาว่าพิธีกรของรายการของคุณพุทธอภิวรรณเนี่ย เชิญไปออกรายการดูเหมือนจะเป็นวันที่สิบแปดอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจยังฟังไม่ตลอดแต่มีคนบอกว่าวันที่สิบแปดจะมาออกรายการนะคะกับคุณพุทธ ก็ ดูแล้ว นางสมพรเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่แต่ดู คือผัวไอตัวผัวเนี่ยนายชัยพลเนี่ยตอบรับไปแล้วอยากออกรายการนางสมพรก็เลยคิดว่าอืมไปก็ดีเหมือนกันจะได้โปรโมทองค์ปู่อะไรทำนองนี้จากนั้นก็มีการพูดถึงว่าอืมมีคนพูดว่าพวกนักข่าวพวก เอ่อผู้ดำเนินรายการพิธีกรพวกนี้จะเป็นคนเจ้าเล่ห์นะระวังจะโดนอย่างนู้นอย่างนี้นางสมพรก็พูดทำนองว่ามันก็ธรรมดาเขาก็ต้องรู้จักพูดแล้วก็คือจับกระแสหวังยอดวิวตัวเองยังหวังไปใช้การออกรายการโปรโมท องค์ปู่ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาทำรายการเขาทำมาหากินเป็นอาชีพของเขาเขาก็ต้องหวังตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณเองยังแอบถ่ายคลิปลูกยังให้คนนู้นคนนี้ถ่ายคลิปลูกก็หวังยอดวิวหวังได้เงินเหมือนกันเห็นไหมมันก็ทำนองเดียวกันแต่คุณเห็นอะไรไหมคะ หนึ่งละที่แน่นอนที่สุดก็คือ เอฟ ซี เขามีความกังวลมากไม่อยากให้ไปออกรายการถึงขนาดแนะนำว่าควรจะเอาทนายออกไปด้วยเพราะกลัวอะไรรู้ไหมคะเพราะกลัวปากชัยพลชัยพลปากพร่อยมาก ไปออกรายการแค่โฟนอินครั้งแรกในรอบหลายๆนานหลายเดือนเนี่ยก็เกิดเรื่องเห็นไหมคะนี่ก็เลยกลัวว่าไปนั่งในรายการเดี๋ยวไปโดนถามซอกแซกซอกแซกซอกแซกจะไปหลุดอะไรให้เป็นประเด็นเป็นคดีอีก พอมี เอฟ ซี ถามมาเยอะๆอย่างนั้นนะคะ ดูอาการของนางจำเลยที่สองเนี่ยนางสมพรเนี่ยก็ดูอาการเริ่มกลัวรู้สึกจะคือเขาเป็นคนขี้กังวลอย่างนั้นแหละค่ะยิ่ง เอฟ ซี พูด เอฟ ซี เตือนก็ยิ่งกังวลและเขาก็เห็นเองแล้วว่าโดนอะไรมาบ้างออกรายการทีไรผัวปากหมาขนาดไหนเดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่ออกนางสมพรอาจจะกลัวก็คือหนึ่งถ้าเกิดผัวเกิดลูกแกโทสะลุกขึ้นทุบหลังคุณพุทธเป็นเรื่องอีกหรือไม่ก็ไปแย่งไมค์เป็นเรื่องอีกถ้าคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ถ้า รู้เท่าไม่ทันเกมของนักข่าวที่จะมีการ ยอกย้อนถามซอกแซกถามแล้วทำให้หลุดอะไรออกไปแล้วทำให้ตัวเองต้องมาลำบากทีหลัง นางสมพรมีอาการหวาดกลัวตรงนี้มากถึงกับที่ว่าอาจจะต้องให้ มีทนายไปนั่งในรายการด้วยถามว่า กลัวอะไรจะขนาดนั้นเลยเหรอคะ เขาก็แค่สัมภาษณ์ธรรมดาธรรมดามั้ง ต้องกลัวอะไรกัน ไอ้สิ่งที่พลาดออกมาแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะมันแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วก็คือเขาอยากฟังจากปากชัยพล ถ้าเอาไปนั่งออกรายการแล้วให้ทนายตอบแทนคงไม่มีใครอยากให้ไปออกรายการหรอกค่ะก็คือเขาอยากฟังจากปากพวกคุณว่าพวกคุณมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อะไรยังไงดิฉันว่าคงไม่พ้นคงไม่พ้นถูกเจาะเรื่องกระแสที่นายชัยพลเองเนี่ยไปยืนยันว่าทนายตั้มเรียกรับเงินจริงๆเขาคงจะถามว่าคุณมีหลักฐานเหรอถ้าเขาฟ้องคุณจะทำยังไง คุณมีหลักฐานคุณแน่ใจเหรอในสิ่งที่คุณพูดออกมาน่ะ คุณทำให้เขาเสื่อมเสียนะถ้าเขาฟ้องคุณจะเอาอะไรไปสู้ นี่แหละค่ะน่าจะโดนซักไซ้ไล่เลียงตรงนี้หนักมาก แล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าตอนนี้ ไม่มีหลักฐานอะไร ไม่มีหลักฐานอะไรเป็นรูปธรรม มีแต่เขาเล่าว่า ผู้ใหญ่ใจดีเล่าว่าและไอ้ผู้ใหญ่ใจดีที่พูดเรื่องนี้ก็คือนางต้อยนางต้อยพูดหลายหลายเรื่อง ไม่ตรงกับความจริงไม่มีหลักฐานและเราเห็นวิถีมิจฉาชีพของนางต้อย หลายๆอย่างนะคะถึงขั้น กล้าพูดว่า ทนายตั้มยอมรับเองว่าได้สิบล้าน นางต้อยไปเอาตรงนี้มาจากไหนนางต้อยยังโชคดีว่ามันไม่ได้หลุดออกมาจากปากนางต้อยให้คนได้ยิน แต่ ทนายนิทัศน์เอามาพูดว่านางต้อยพูด เห็นความวุ่นวายของแก๊งนี้ไหมคะเห็นความช่อฉนของแก๊งนี้ไหมคะแล้วปัญหามันคือว่าชัยพลกับสมพรเชื่อคนแก๊งนี้ค่ะ เชื่อแบบสุดลิ่มทิ่มประตูหลับหูหลับตาเชื่อไม่เชื่อใจทนายตัวเองเขาบอกว่าทนายคุณมีเงินเข้าไปสิบล้านและไม่ทำตามสัญญาคุณเชื่ออย่างหลับหูหลับตาเชื่อ แล้วก็ฝังใจตะคัดตะแคงอยู่ในใจว่าทนายตั้ม โกงเงินกูทนายตั้มโกงเงินกูมันถึงหลุดออกมาเป็นการ ถอนตัวเพราะเห็นว่าลูกความไม่ให้ความไว้วางใจ นี่แหละค่ะ นางต้อยก่อให้เกิดปัญหาไปทีนึงแล้วทนายถอนตัวก่อให้เกิดปัญหาครั้งที่สองชัยพลจะโดนคดี นี่ถ้าไปออกรายการแล้วมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นอีกระวังให้ดีนะคะระวังให้ดีคุณอาจจะมีปัญหาอะไรอีกมากมาย ตามมากับการที่ อยากไปออกรายการทีวีไปหิวแสงอยากเป็นกระแสอยากเข้าไปอยู่ในดราม่าอยากที่จะถล่มทนายตั้มเห็นว่าทนายตั้มตอนนี้โดนกระแสเยอะตัวเองก็เลยอยากบ้างอยากเสริมอยากอะไรบ้างแต่อ้างว่าทั้งหมดนี้ต้นเหตุมันคือทนายตั้มทนายตั้มไม่ได้พูดถึงคุณในทางเสียหายนะคะเขาพูดแต่ว่าตั้งแต่ไปรับคดีคุณเนี่ยเขาไม่มีคดีเข้ามาอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่มันเป็นตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆเขาพูดอยู่ในข้อเท็จจริงค่ะเขาไม่มีคดีเข้าแล้วทำให้คดี เงินมันร่อยหรอแล้วเงินส่วนหนึ่งก็ต้องเอามาทำคดีใช้ในการเป็นค่าสมมุติในคดีคุณด้วยซึ่งตัวคุณเองคุณก็เคยยอมรับว่ายังไม่ได้จ่ายอะไรให้ทนายตั้ม จ่ายค่าอาหารบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ทนายตั้มจ่ายค่าเดินทางจ่ายค่าที่พักเองตัวเองเพิ่งมาจ่ายค่าที่พักให้ครั้งสุดท้ายเท่านั้นเองคุณเองเคยยอมรับแต่ผัวคุณไปนั่งโกหกในรายการทีวีว่าเป็นคนจ่ายค่าโสหุ้ยทุกอย่างให้ทนายตั้มจ่ายค่าอาหารจ่ายค่าที่พักให้ทั้งหมด คนก็เลยเอาไปนินทาทนายตั้มว่าเอ้าไหนบอกว่าต้องควักเงินจ่ายเองทำไมตอนนี้ชัยพลพูดอย่างนี้ เพราะเหตุนี้แหละค่ะจริงๆดิฉันอยากให้คุณพูดแทนนะคะในรายการของคุณพุทธเผื่อว่าถ้าคุณพูดผิดแล้วคุณใส่ร้ายทนายตั้มคุณก็จะได้โดนคดีไปด้วยพร้อมกับผัวคุณโดนกันซัดทั้งคู่เลยทั้งผัวเมียจอมเนรคุณนี่แหละค่ะ พวกคุณกลัวกันขนาดนี้ดิฉันรู้ว่าเพราะอะไร เพราะคุณรู้จักทนายตั้มดีว่าถ้าทนายตั้มพูดอะไรแล้วทนายตั้มจะทำอย่างนั้นคุณรู้จักหัวใจจิตใจของผู้ชายคนนี้ดีและตอนนี้คุณกำลังเสียดายอย่างสุดซึ้ง ที่คุณถูก เม็ดเงินหลอกให้เชื่อ ผลประโยชน์หลอกให้เชื่อว่าทนายตั้มโกงคุณและทำให้คุณเสียทนายที่ดีที่สุดไป คุณอาจจะได้เจอกับทนายตั้มอีกครั้งหนึ่ง บนศาลแต่ยืนกันอยู่คนละฝั่ง ไว้รอดูกันต่อไปค่ะ